พระศาสดาบอกว่า ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง มีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นตัวบังคับ เพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล ฝูงชนถือดาบและโล่สอดแล่งธนู ตรูกันเข้าไปสู่เชิงกำแพง ที่ฉาบด้วยเปลือกตมร้อน เมื่อลูกศรถูกยิงไปบ้าง เมื่อหอกถูกพุ่งไปบ้าง เมื่อดาบถูกกวัดแกว่งบ้าง ชนเหล่านั้นต่างถูกลูกศรแทงบ้าง ถูกหอกแทงบ้าง ถูกรถด้วยโคไมร้อนบ้าง ถูกสับด้วยคลาดบ้าง ถูกตัดศีรษะด้วยดาบบ้างในที่นั้น พากันถึงตายไปตรงนั้นบ้าง ถึงทุกข์ปางตายบ้าง ภิกขุทั้งหลายแม้นี้ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายทั้งนั้น ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขามีกามเป็นตัวบังคับ เพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล ฝูงชนตัดที่ต่อบ้าง ปล้นอย่างกวาดล้างบ้าง กระทำการปล้นเรือนหลังเดียวบ้าง ดักปล้นในหนทางบ้าง สมสู่ภรรยาคนอื่นบ้าง พระราชาทั้งหลายจับคนนั้นๆได้แล้ว ให้กระทำกรรมกรต่างๆเฆี่ยนด้วยแส้บ้าง เฆี่ยนด้วยหวายบ้าง ตีด้วยไม้ค้อนบ้าง ตัดมือเสียบ้าง ตัดเท้าเสียบ้าง ตัดทั้งมือทั้งเท้าเสียบ้าง ตัดหูเสียบ้าง ตัดจมูกเสียบ้าง ตัดทั้งหูทั้งจมูกเสียบ้าง กระทำกรรมกรชื่อ พิลังคถาลิก หม้อเคี่ยวน้ำส้มชื่อสังขมุนทกะขอดสัง ชื่อราหูมุขะปากราหู ชื่อโชติมาลิกพุ่มเพลิง ชื่อหัตถปัจโชติกะมือไฟ ชื่อเอรกะวัตติกนุ่งหนังช้าง ชื่อจีรกะวาสิกนุ่งทราย ชื่อเอเนยกะยืนกวาง ชื่อพลิสะมังสิกะกระชากเนื้อด้วยเบ็ด ชื่อกหาปณกะควักเนื้อทีละกหาปณะ ชื่อขาราปะติชกะแปลงแสบ ชื่อปาลิคะปริวัติกะวนลิ่ม ชื่อปลาละปีถกะตั่งฟาง รดด้วยน้ำมันที่ร้อนบ้าง ให้สุนัขกัดกินบ้าง เสียบที่หลาวทั้งเป็นบ้าง ใช้ดาบตัดศีรษะเสียบ้าง คนเหล่านั้นถึงตายไปตรงนั้นบ้าง ถึงทุกปางตายบ้าง ภิกขุทั้งหลาย แม้นี้ ก็เป็นโทษของกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่เห็นเห็นกันอยู่ มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นตัวบังคับ เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายทั้งนั้น ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเขา มีกามเป็นตัวบังคับ เพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล ฝูงชนต่างประพฤติ กายทุจริต